อยู่แล้ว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 
อยู่แล้ว ถือหัวพอดี
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
อย่าเพิ่งดึง
มึงทีละ
ให้ผมก่อน
โอ้โห
ยัง
ตัวใหญ่ตัวนี้
อยู่ทั้งสองแหลมเลย
บ่ท่านได้ตั้งรักอยู่ครับผมพี่น้องลุงแบ่งเสียบแหลมลงซื่อๆถึกแล้วว่าสัตว์ โอเคครับผม
เดี๋ยวเป็นเป้าหมายครับผม วันนี้เราจะไปหาเอียด
แต่ไม่เรา
แต่เราจะเอาปลาไหล
แต่จะเอาไป
ครับ
ไปหาเอียนแต่เอาปลาไหล
ใช่ครับ
ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ข้างหน้า
บ่แม่นรถเขาไป โอ้บ่แม่นรถเขาเนาะ
ไป
โอ้ บ่ได้เขาบ่ได้เขา
โอ้พูด ไปแล้วครับผมไป
โอ้
ถึงหมายไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
นั่นหัว
คือยังไอ้
ปลาไหลมันโผล่ขึ้นมาอย่าง เห็นมั้ย นี่
ให้หูมึงเลย
นี่น้ำคุ้นๆนี่
โอ้น
นั่นดิเห็นบ่ป้ายศพมันน่ะ
โอ้นั่น
เอ้ย พอย่างมามันโผล่ขึ้นมาเครื่องหัวแล้วว่าหันมันพอลุบลงไป
โอ้นั่น
เออ
นี่ครับผมพี่น้องครับ ซื้อป้ายมือผมเลย เสียบ
กุ้ย ไปซ้ำ
ไปแล้ว
บ่อยู่เย็นหน่อยวะ
ตัวน้อยตัวน้อย
เอาละ คืออยู่ยังไม่มีผู้ใดมาสูนอยู่
เมียนอยู่
เอาสูนไปคนแรก
เมียนเขามาใส่เบ็ดเอา
มง ไปเขามาก่อน
อยู่ซ้ายนั่นก็ยังเนียนๆอยู่เลย
บอก
หาหูก่อนครับผม เดี๋ยวเราต้องไปไล่จากข้างผุนมา ไล่จาก ไปอย่างสีนะครับ มันคือโอ้นี่ดิ
แม่น
เหมือนมันเอ็นขึ้นมาเนาะ
แม่น มันสิแทงหัวหันบ่ เห็นไหมเนาะ
เอ้าเหมือนมันดันออกมาแม่นบ่นี่
น้ำมันขุ่น
โอ้ยมีแต่หักใหม่ อ๋อเหมือนตก
โอ้โห
อ๋อ
มันสิคือเก่า
มันสิคือเก่าบ่ น้ำกระเพื่อมว่ะ โอ้คือลึกแท้
ลมแถวนี้
ถ้าถึงนี่คือสิลึกครับ
มันอยู่ลึกหรอ
โอ้โห
ลมแห้ง อยู่แล้ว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 
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่แล้ว ถือเขียวเดียวเสียเนาะมาซ่อนมาซ่อน
เออโอเคอยู่แล้วครับ
นั่นแหละ
เรียบร้อย
อยู่
เดี๋ยว ของแท้เลย โอ้ห่างใหม่ขึ้นมาเลยวะ
หมดแล้ว ชัวร์แท้นะ
ยังอยู่ไหม
อยู่ ตัวใหญ่ไหมครับผมว่าน่าจะตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ลงแบก
บ่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวละ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยว
เอาแหลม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 หน่อยจ้ะพี่
เมื่อท่านเห็น แบบชัดเจนอยู่เดี๋ยว โอเคเอา โอ้ยตัวใหญ่
นี่บ่
ใหญ่
สมรูสมรู แต่ว่าใส่ถุงมือ
มันตื่น
โอ้มันตื้น
มันตื้น เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเด้อ โอ้ย กอดบ่ได้ รัดตัวมันบ่ได้ โอ้ยเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงหน่อย
แทงให้ดีนะ
นี่เดี๋ยวขอหาเหลี่ยมหาลายไหมก่อน อ่ะโอเค
ถอนนะ
ถอนเลยครับ โอ้ย ถือหัวพอดี
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
อย่าเพิ่งดึง
มึงทีละ
ให้ผมก่อน
โอ้ย ของแท้เลย จังกึ่งเลยครับผม
มาแล้วครับแต้มแรกของเราดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
อ้วนปึกซึก
เยี่ยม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 
เจ้า
สุดยอดครับบอกแล้วว่าอย่าให้ผมได้แทง
แต้มแรกผ่านไป แต้มที่สองกำลังจะมาครับผม กำลังจะตามมาครับ อึ๊บ
มันก็โยกอยู่ มันก็โยกอยู่
ฮึบ ฮึบ โอ้ยกำเหลี่ยมบัวบัว
ด้วยออกซ้ำ
เฮ้ยออกซ้ำโอ้ย
ตัวสำคัญเลย
ออกไปแล้วพี่น้องเมื่อกี้เห็นว่าน้ำมันจวด มันแล่นขึ้นไปจังสีไป เจอพุ่นแหว่งไทยตรงนี้
โอ้ยบ่ได้ไล่ขึ้นไปหุ่นไปรับพุ่นเล่นออกมาซ้ำโอ้ยว่าเลย
รุ่นเดียวกันเลย
โอ้ยตึง
น้ำบ่ครับ
โอ้น้ำ
น้ำบวยๆเลย
น้ำ
น้ำบวยๆเลย เอาโยกโยกน้ำโยก
มันเป็นหูมันวะ
ถ้าถือคู่มันน้ำจะมีปฏิกิริยานะครับน้ำในหู
บริพี่ บ่แม่น บ่แม่น ดู นั่นแหละ บริ ดูอยู่ข้างนี้ซื้อลงมานี่
ตัว
โอ้ยบินแห้งบินแห้ง
โอเค โอ้โห อยู่ใต้น้ำบัด <laughs> อยู่ใต้น้ำ หูนี่รักอยู่
สงสัย ตัวที่สองครับพี่น้องครับตัวที่สองครับ มือจกมานี่แน่นอนแน่
เดี๋ยวขอ
ปีนี้มือจกทำงานแล้วครับ
ก็ใส่ถุงมือก่อนนะ
ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองมาแล่นออกมันมาแล่นตัวที่สามนี่ได้ครับ
ต้องใส่ถุงมือก่อน
พอแล้ว แต่เอาใส่ถุงเขียวก่อนก็ว่าเป็นของเจ้าของครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจ แต่ว่าโดนแทงถูกแล้วครับ เดี๋ยวติดตามมันตัวครับ
ดิ้นเหนียวตัวนี้
นิ้วนี่ไม่ได้ใส่งานบ่ มันไปบ่คมมาแท้นิ้วนี่
แทงดินบ่ค่อยสอดปานใด ยังอยู่ในมืออยู่เนาะ
อยู่
โอ้ย นี่เด้อ มันเป็นดินเล่นแบบจังซี่ครับมันเลย ยกอย่างเนี่ย
เห็นให้ใส่ความรู้สึก
ใช้ความรู้สึก
ของมันเคยสิ้นหลับตาบ้ายมันก็หูแล้วเด้
ที่ เคยสัมผัสมา
ใช่แล้ว
โอเค ตอนนี้ผมจกลงไปสามารถที่จะใส่แหลม
แหลมหน่อย
ใส่แหลมหน่อยสอดตัวมันขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยว
ผมว่าต้องเท่ากันหรือไม่งั้นก็ใหญ่กว่า
เท่ากันครับ อย่าเพิ่งถอดนะครับ
ครับ ถ้าไม่เสร็จผมไม่ถอดหรอก
โอ้โห
เฮ้ยแทงไม่เข้าแล้ว
โอเคครับผมถอดเลย
เอาได้นะ
ถอดเลยครับ
ครับผม
โอเค เตรียมพร้อมยังครับ
เอาอยู่ก่อน
ผมได้ตัวแล้วครับผมพี่น้องครับตอนนี้อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อย
มา
3 2 1
หนึ่งดึงพวด จาก
อึ๊บ
ไหนดูหน้าหน่อยสิ ฮึบฮึบ
โอ้โหดูสิ
อุ้ยเฮ้ยมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่านี่
ดูสิ
โอ้ย
นาน โอ้โห
ตัวที่สองครับพี่น้องครับจางกึ่งแล้ว
ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วดูสิ
ใหญ่ด้วย
เจ้า ในที่สุดผมก็ได้ตัวมันขึ้นมาแล้วครับ
อุ้ยพูดไทยด้วย
สวยรู้เลย ครับ เจ๋ว
ไม่เห็นบาปขึ้น
มา
โอ้โห
มา
หวานเลย
มา มาครับมา ลุงแบ่งสัตว์ไปสองอันแหลมนะครับไปลุ้นกันต่อ
ลุ้นต่อไป
ยังอีกไกลอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องสัมผัสรูนี้ให้ได้นะครับ
หูใหญ่เลยนะ
โอเคเดี๋ยว
หูทั้งในยังใหญ่แฮะ
โอ้ย
ไปซองมึงเดียวปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะ แม่นบ่ล่ะ
โอ้โห
เห็นว่าผมถึงต้องใส่ถุงมือครับผมเพราะว่าจากประสบการณ์มันเคยแล้ว
เค ยมาแล้ว
โมเมนต์เอาเลยบ่
ยังหาไป
โอเคครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับ จังสี่แม่มันจะค่อยเราใจเนี่ย
มาถึงสิบ่
จำแหลมเลย
อยู่ขัด
เฮ้ย ถืออีกแล้วครับผม
แทงเร็วมันสิขัด เร็วมันหลากแหลมเล่นล่ะพี่
นี่ถือว่า
ถือบ่บ่แม่น
ไหน
บ่แม่นอยู่นี่
ถือได้
โอ้ยขัดโอ้ยกินแห้งวิ่งแห้ง ตัวใหญ่บุถึก
โอ้ย
นี่ อุ้ยขาดสับ ยัง
อุ้ยขาดเลย
อยู่ของใครยังอยู่
โอ้ย อยู่ปะ
โมเมน
โอ้ย
เรื่อง
โอเค อยู่แล้วครับผม
อยู่
จกมันบ่ลึกเลยนี่
อุ้ยขาดอีกซะเนาะ
ห่วย
อุ้ยเร็ว
ห่วยห่วยห่วย
อุ้ยแห้งคัก
ห่วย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 
แห้งคักเร็ว
เดี๋ยวขอดูตัวคนด้วย
นั่น
โอ้ยน้ำแตกเลย
เร็วเอ้ยขาดแหลมขาด
เดี๋ยว
เร็วขาด
ใจเย็นใจเย็น
เร็วขาดปลาไข่แล้ว
โอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว
โค้งไงเลยพุ่น
ไปแล้ว
เลือดไปเลยเลือดสาไปเลย
เขาใน ขาด อยู่ป่ะ
โอ้ยอยู่โมเมนต์ ห่วย
ไล่ข้างๆมันจะลง
อุ้ยน้ำแดงจริงๆเลย
ขาด มีแท่งครับมันบริสุทธิ์ข้างตัว ไปบ่ได้ใกล้ครับ มันขาดแห้ง
มันต้องล้างด้วย อู้บ่ลึกเลยข้างนี้ลึกอยู่นี่
อยู่ ละ
ส่วนไก่แห้งก็ขาดเด้ เห็นไหม
พี่อยู่พี่ ลอง
เป็นตัวเดียวกันบ่
เหมือนมันถอนเลยถอนแหลมขึ้นมาเลยมันเพิ่งแหลมข่อยขึ้นมาเลยเร็วๆมันจะไปอีกแล้ว
โอเค อุ้ยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว น้ำแดงยังครึ่งเลยเดี๋ยวมาดูกัน
เสียงไหนเลย
โอ้ย
แมนแมนแมนตัวเดียวกันแหละ โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ลุงแบงเลย
เสร็จละเอาเหล็กดิบัดเนี่ย เอานี่เอาโอ้ย เอาแล้ว
โอเค
เอาแล้ว
เดี๋ยวโอเค โอ้ยใหญ่กว่าสองตัวนั้นอยู่ลุงแบง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โห
เอา
โอ้
โอ้ย
นี่ครับผม โอ้
โตอีดี
โอ้ยนั่น ครับผมพี่น้องครับ โอ้ยใหญ่กว่าสองตัว ไม่ผิดหวังอีดี ลูกแห่งสัตว์ไปสามนะครับ ผมต้องตีไข่ให้แตก ผมพยายามเฮ็ดให้หูมันหน่อยนะครับเพื่อที่จะ อันถมได้ง่าย ถมไปขึ้นนะครับ สามแต้มแล้วครับ หลุนกระต่อครับผมพี่น้องครับ โอ้โห
ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ยังไม่ได้ถึงครึ่งสระเลยนะครับนี่ มึงเถอะ นี่ครับ